ที่นี่ไม่ใช่คำสอน แต่คือเสียงของหัวใจที่กำลังมองหาคำตอบ เชื่อเถอะ ชีวิตมีคำตอบ คือพื้นที่สำหรับทุกคนที่เคยหลงทาง เคยท้อ เคยสับสนในความเชื่อ ความหวัง และชีวิต เราจะเล่าเรื่องจริง ปรัชญาชีวิต ความเชื่อเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนทั้งโลกในใจคุณ ทุกคลิปคือสะพานที่พาคุณกลับไปหาคำตอบในตัวเอง ให้ชีวิตเดินผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ไปบนสะพานแห่งความรู้และคำตอบ เพราะว่า เชื่อเถอะ ชีวิตมีคำตอบ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นวัน ที่พวกเราได้มีโอกาส มา ทำบุญ คำว่าบุญนี้แปลว่าความสุขใจ อิ่มใจ แต่เมื่อเรามีความสุขใจ อิ่มใจที่เรียกว่าเป็นบุญแล้ว เราก็ต้องมี กุศล ที่จะรักษา บุญของเราไว้ ก็รักษาใจของเราที่ มีความสุข สุขใจนี้เอาไว้ให้ได้ ถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีความฉลาดแล้ว เมื่อมีอารมณ์ อย่างอื่นเข้ามาในใจ ใจของเราก็เป็นทุกข์ขึ้นมาได้ ยังมีคณะชาวต่างประเทศชาวมาเลเซียมาทำบุญที่เมืองไทย ก็มีความสุขใจอิ่มใจ แต่เมื่อไปดูโทรศัพท์แล้ว ก็มีข้อความเข้ามาว่า คนใช้ที่บ้าน ก็หนีออกจากบ้านไปแล้ว ไม่รู้ว่าขโมยของหรือเปล่า พออ่านข้อความแล้วก็เป็นทุกข์ขึ้นมาอีก เป็นทุกข์เพราะอะไร เมื่อไม่มีคนดูแลงานบ้าน ใครจะทำเกี่ยวกับเรื่อง อาหาร ใครจะซักผ้าใครจะถูบ้าน เป็นความทุกข์ ของคนที่มีเหมือนกัน แต่ว่ามีแล้วก็ไม่มี คือมีทรัพย์สินเงินทองมีความพร้อมแต่ว่ามันขาด คนจะดูแลไปอีก นะก็เป็นทุกข์ แห่งความทุกข์ของคนนี้ ไม่ว่าคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครดูแลทั้งช่วยเหลือตัวเอง ก็เป็นทุกข์ นะเพราะความไม่มี นะเป็นทุกข์อริยสัจเหมือนกัน นะความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ นี่แสดงว่าเมื่อเขามี คนดูแลแล้วก็มีความสุข ก็เป็นที่รักของ ของเขาเหมือนกัน เมื่อขาดไปไม่มีใครทำงานแทนก็เป็นทุกข์ขึ้นมา ความสุขเพราะที่ได้ทำบุญ ก็หายไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแทน แต่เมื่อเขามีสติ ไปกราบพระไปสนทนาอีกความทุกข์นั้นก็หายไปอีก ความสุขอิ่มใจก็กลับมาแทน อันนี้เกิดจิต เรื่องของจิตใจที่ รับรู้อารมณ์แล้วก็วิ่งไปตามอารมณ์ อารมณ์ที่เป็นบุญใจก็สบาย เมื่ออารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้ามา เกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นใจก็ เป็นบาปก็เป็นทุกข์เกิดขึ้น แต่ถ้ามีสติดูดีๆแล้วเห็นได้ว่า ความรู้สึกที่เป็นบุญนั่น มีความรู้สึกแล้วมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นอารมณ์ของฝ่ายที่เป็นบุญเป็นกุศลก็เป็นอย่างนั้น ฝ่ายที่เป็นทุกข์เพราะความโลภโกรธหลงก็ดับเกิดดับเหมือนกัน ถ้าเรารู้เท่าทันเห็นว่าทุกอย่าง ที่เข้ามาเกิดความรู้สึกขึ้นมาในใจก็ล้วนแต่ว่าเกิดดับ เราก็จะทำใจ ของเราให้สงบได้ อย่างนี้เราก็เป็นจิตตานุปัสสนาถ้าพูดถึงตามสมมุติการปฏิบัติ แต่หลวงพ่อชาท่านก็ไม่ได้พูดว่าเป็นจิตตานุปัสสนาหรอกท่านให้ตามดูจิต ผู้ใดตามรักษาจิตของตนผู้นั้นก็จะพ้นจาก บ่วงของมาร คือความทุกข์นั่นเอง ตลอดวันถ้าเราตามรักษาจิตของเรา เท่ากับเราได้ปฏิบัติ ตลอดทั้งวัน แต่การเรียนรู้ การปฏิบัติการทำบุญใส่บาตรความฟังธรรมที่เป็นการศึกษา เราจะได้รู้จักอุบายวิธี ที่จะปฏิบัติ ที่จะรักษาจิต เพราะธรรมชาติของจิตเขาก็มีความสงบ มีความว่างอยู่ในตัวแล้ว แต่องค์พระพุทธแก้วก็ตรัสว่าให้เรามีสติระวังให้ดี เพราะแม้ว่าจิตนี้จะมีความสงบความว่างอยู่ แต่ว่ายังไม่คงทนถาวร ความตั้งมั่นของจิตยังไม่พอ ปัญญาที่รักษาจิตก็ยังไม่ถึงพร้อม ยังไม่รู้รอบ เมื่อเรามีตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ เราก็สามารถรับรู้อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาได้ เช่นตาเห็นรูปหูฟังเสียงอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าอารมณ์ เมื่อเข้าไปสู่ใจ ใจที่มีความนิ่ง ใจที่มีความสงบ ใจที่มีความว่างอยู่แล้ว ถ้าเรามีสติปัญญารักษาใจได้ ใจของเราจะแยกจากอารมณ์นั้นได้ จะแยกจากความสุขความทุกข์ได้เห็นแต่ว่าสักแต่ว่าสุขหรือทุกข์ แต่นี้ตัวสติตัวปัญญายังอ่อน ในความยังมีพลังไม่พอ จิตเราก็วิ่งไปกับอารมณ์นั้น คือเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ก็เกิด ความทุกข์เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังใจ ของเราเอาไว้ รักษาใจของเราเอาไว้ ให้ใจของเรามี สติ ปัญญามีภูมิต้านทาน ต่ออารมณ์ที่จะเข้ามา ท่านยกตัวอย่างง่ายๆว่า ในบ้านของเรานั่นนำเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่ง เราเป็นผู้ที่นั่งอยู่เก้าอี้ตัวนั้น จะมีคนเข้ามาในบ้านเรา เราก็รักษาเก้าอี้ของเราไว้เราไม่ลุกไปไหนเขาก็มานั่งไม่ได้ เหมือนเรารักษาใจเอาไว้อารมณ์ก็จะมาปรุงแต่งใจของเราไม่ได้ แต่ถ้าอารมณ์มาปรุงแต่งใจของเราไปแล้วเราก็ตามรู้ไว้ ว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ เราถูกกิเลสปรุงแต่งไปแล้ว เราก็พยายามตามรู้ไว้ ถ้าเรารู้ทันแล้วความรู้สึกนั้นก็จะดับไป นี่สติปัญญาของเราก็เพียงพอ ถ้าทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องอาศัยความอดทนเอาไว้ก่อน ก็มีคนถามปัญหาเหมือนกันว่า ถ้าเขาเจออารมณ์ที่ไม่ชอบใจ มีคนมาว่าเราตำหนิเราติเตียนเรา เราจะทำอย่างไร เราจะหนีไปไหนไม่ได้ ก็เราก็ฟังไว้ นั่นเราจะพุทโธธัมโมสังโฆในใจเอาไว้มีสติเอาไว้ นั่นจะเป็นการเจริญเมตตาภาวนาก็ได้ ให้เป็นอารมณ์ของใจที่สงบ เมื่อเป็นอารมณ์ของใจที่สงบ เราจะได้พิจารณาได้ว่าที่เขาพูดนั้นเป็นอย่างไร เขาว่าเรานินทาเรามันจริงไหม ถ้าไม่จริงเราก็อย่าไปโมโหไปโกรธเขา หรือว่าถ้าจริงเราก็แก้ไขปรับปรุงของเราให้มันดีขึ้น เมื่อเรากำลังเห็นคนกำลังโมโหอยู่โกรธอยู่นั่น ก็เป็นไฟที่เขากำลังเผาเขาอยู่ ถ้าเรายังไปโกรธตอบก็แสดงว่าเรานี้ยังใช้ไม่ได้ เพราะเราเห็นโทษแล้วของคนที่โมโหนั้นเราไม่ควรที่จะโมโห ที่จะไปโกรธตอบเขา นี่ว่าการปฏิบัติ การทำทานนี้พวกเราสามารถ นะ ทำกันได้เป็นประจำละ สิ่งที่สำคัญถ้าการที่จะอดทนขึ้นฝึกขันติก็คือศีล เราแม้ว่าจะมีสติปัญญาตอบโต้ได้แต่ว่าเรามีศีลเราก็ต้องอดทนไม่พูด ไม่โต้ตอบเพราะเดี๋ยววาจาของเราจะผิดไป นี่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสร้างบารมีนี่ อาศัยความเพียรอาศัยความอดทนมากมายเหลือเกิน วิริยะบารมีของพระองค์นี่ ที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ออกจากวัฏสงสารนี่พระองค์อดทนมากที่สุด ตกลงไปในนรกอบายภูมิก็มากมาย แต่ไม่ท้อแท้เลย ไม่มีแม้สักขณะจิตเดียวที่จะท้อถอย ต่อพระโพธิญาณ จิตของพระองค์นี่เป็นใหญ่ ที่มุ่งมั่น อย่างแรงกล้า ท่านอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนกับว่า คนทั้งโลก ถูกเครื่องพันธนาการเอาไว้ พันธนาการก็คือความแก่ความเจ็บความตายเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ เป็นเครื่องพันธนาการ องค์ปรารถนาที่จะ เป็นพระพุทธเจ้า เพื่อจะออกจากเครื่องพันธนาการอันนี้ และจะช่วยสรรพสัตว์ให้ออกไปด้วย ไม่ออกไปคนเดียว ถ้าออกไปพระองค์เดียวนั่น ถ้าเป็นสุเมธาดาบสก็สามารถทำได้ เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ มีบารมีมาก แต่นี้พระองค์ด้วยความเมตตามหากรุณาธิคุณอันกว้างใหญ่ไพศาลหาได้สุดหาที่ประมาณไม่ได้ ทนยากลำบากทนทุกข์ในอบายภูมิ ทนเกิดแก่เจ็บตาย นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนบารมีของพระองค์มาเต็ม ให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงแสดงธรรมให้เราปฏิบัติตาม แล้วเราลองดูว่าเราจะปฏิบัติตามได้แค่ไหน เพราะผู้ที่ปฏิบัติตามเป็นพระอรหันต์จำนวนมาก เป็นพระอนาคามีเป็นพระสกทาคามีเป็นพระโสดาบันซึ่งปิดอบายภูมิได้ ถ้าเราตั้งใจว่าชีวิตนี้ อย่างน้อยเราจะต้องปิดอบายภูมิให้ได้ เราต้องมีศรัทธา ในการปฏิบัติ นะบางคนก็เป็นโยมผู้ชายเคยดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เพราะการงานก็มีความเครียดสูง นะต่อทรัพย์สินเงินทอง ก็อาศัยเหล้า นะย้อมใจให้มันลืมความทุกข์ไปบ้าง แต่ต่อมาเห็นโทษเห็นภัยแล้วก็เลิกได้ ตั้งใจปฏิบัติมุ่งมั่นภาวนา นี่แสดงว่าในจิตของเราเนี่ย นะมีลักษณะหลายอย่าง ในบางครั้งถ้าจิตของเราดี เห็นว่าผู้ที่สามารถเป็นพระโสดาบันในสมัยพุทธกาลได้ เราก็เป็นผู้หนึ่งที่จะต้องทำให้ได้ ให้ถึง ญาติโยมคนนั้นเขามีสมาธิ มีศรัทธาเราก็จะต้องมีให้ได้ เห็นโทษให้ได้พิจารณาปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเราวาสนาบารมีอย่างเดียวต้องทำด้วย ถ้าวาสนาบารมีของเราน้อย ที่ทำมาแล้วชาตินี้เราทำมากๆเราก็ถึงไหว ถ้าเราทำมามากแล้วเราก็ยิ่งทำมากอีกก็ย่อมจะถึงไวขึ้นอีก แต่ถ้าเราปล่อยไป ประมาทไป ก็เสียโอกาสเสียเวลาไป เหมือนตัวอย่างพระพุทธเจ้ายกเรื่องของเศรษฐีในสมัยพุทธกาล ลูกชายเศรษฐีคนนี้ ถ้าปฏิบัติ สมัยยังหนุ่มอยู่จะได้เป็นพระอรหันต์ทีเดียว สมัยกลางๆอายุกลางๆคนแล้วปฏิบัติจะได้เป็นพระอนาคามี สมัยปลายชีวิตถ้าปฏิบัติก็ยังได้เป็นพระโสดาพระสกทาคามี ถ้าเธอขยัน จะเป็นมหาเศรษฐีเลย ถ้าวัยต้นเธอขยันขันแข็ง เอาวัยกลางเธอขยันก็จะได้เป็นระดับเศรษฐี วัยปลายถ้าเธอมีความเพียรขยันอีกก็จะได้เป็นผู้ที่มีความร่ำรวยได้ แต่ว่านี่ลูกชายของเศรษฐีคนนี้เกิดขึ้นมาไม่ทำอะไร ในวัยต้นวัยกลางวัยปลายของชีวิต ก็เลยไม่ได้ ทั้งทรัพย์ภายนอกไม่ได้ทั้งทรัพย์ภายใน เห็นไหมว่าคนเราจะร่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจของเราทำความภาคเพียร ไม่เกินวิสัยที่พวกเราจะทำได้ แล้วก็มีหลายคนว่ามาทำบุญ ใส่บาตรแทบทุกวันก็มีเป็นจนเป็นนิสัย อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา นะ เนื้อมาทุกเสาร์อาทิตย์ก็ทำได้จนเป็นนิสัยปัจจัย เนื้ออยู่บ้านเราสวดมนต์ภาวนาทุกวันต้องหาเวลาละ อย่างน้อย15นาทีครึ่งชั่วโมง ฝึกจิต ของเรานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จิตใจก็เบิกบาน เป็นอาหารของใจ ทำให้เรามีสติปัญญาที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ได้ จะรักษาใจของเราให้เกิดความสุขความว่างได้ เราจะสัมผัสกับความสุขความสงบได้ก็จะมีความศรัทธาความเชื่อในตัวเอง แรกๆเลยเราก็อาศัยศรัทธาความเชื่อโดยการได้ยินได้ฟัง เมื่อเราปฏิบัติเราได้ลิ้มรสของความสงบแล้ว แม้ไม่มากก็เชื่อว่ามีจริงๆ แล้วคิดต่อไปว่าถ้าความสงบนี้มันอยู่นานๆมีจำนวนมากขึ้น เราจะมีความสุขขนาดไหน พระองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่าความสุข นะ ที่แท้จริงนั้นน่ะคือ ที่จะเหนือจากอย่างอื่นจากความสงบนี้ไม่มีหรอกความสงบนั้นน่ะเป็นความสุขที่สุดแล้ว นัตถิสันติปรมังสุขัง อันนี้ให้เรามุ่งมั่นกันไปสู่ ความ สงบ ให้ได้ ความสงบของใจก็คือใจของเราที่ว่าง จากอุปทาน นะสักระยะหนึ่งใจจะเบิกบาน นะก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัตินะจะได้ปลอด